สวัสดีค่ะ ร้านแว่นตา Taalook Optic ค่ะ วันนี้เราจะพามาดูเลนส์ photochromic หรือเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีกันนะคะ เลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีเขาจะมีความใสเมื่ออยู่ในร่ม พอออกแดดหรือมี ยู วี ปะทะบนตัวเลนส์เขาจะมีความเข้มขึ้น ตอนนี้เรายืนอยู่ในร่มนะคะ ยังไม่ออกแดดจ้า ความเข้มของเลนส์จะประมาณนี้เลยค่ะ พอเราออกแดดจ้านะคะ สีของเลนส์แต่ละแบรนด์จะมีความเข้มที่แตกต่างกันไป อยู่ที่คุณลูกค้าเลือกใช้หรือชื่นชอบแต่ละแบรนด์เลยนะคะ การมองผ่านเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีจะประมาณนี้เลยค่ะ ร้านเรามีจำหน่ายอยู่ สี่ แบรนด์ โฮย่า เอสซิลอ ไซส์ โรเดนสต็อกนะคะ คุณลูกค้าสามารถมาเลือกดูที่ร้านได้ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ข้อดีของเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีคือเขาจะเป็นเลนส์ใสและเลนส์กันแดดในตัวนะคะ เขาจะช่วยป้องกันการแสบตาปวดตาจากแสงแดดให้เราได้ค่ะ อย่าลืมมาแวะชมกันนะคะ